สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า บ่ได้พ้อกันโดนเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดคลิปตอนเช้า 6 โมง 10 นาทีนี่ล่ะจ้ะ อยู่บ้านพี่ Jib ก็มีหมอกหลายหลาย เสียงไก่ขันเนาะ ตื่นมาก็มาเปิดร้านนะจ๊ะ ร้านซักรีดจ้ะ บ้านเฮาก็บ่มีหยังนะ อยู่กันแบบง่ายๆ จ้ะ กลางเว็นพี่ Jib ก็ขายน้ำ พวกน้ำชากาแฟ แนวที่ถนัดล่ะจ้ะ หลังจากเฮ็ดงานบ้านเรียบร้อยแล้วก็ตั้งร้าน แต่กี้ก็เปิดอยู่ในร้านนี่จ้ะ จะมืดแหน่จักหน่อยเด้อ แต่ว่าบัดนี้ก็เอามาเปิดแบบว่า ลูกค้าเหลียวเห็นชัดเจนนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่งอยู่ในหั้นมันก็มีของเนาะ ของน้องไผ่หลายอย่าง เครื่องขายเครปขายหยังขี้คร้านเมี้ยนจ้ะ เลยมาเปิดอยู่หม่องนี้ แต่ว่าผลตอบรับก็ดีเด้อจ้ะ แล้วก็เก็บง่ายเมี้ยนง่ายจ้ะ บ่ปั่นจ้ะ เอาทำเย็นอย่างเดียว แบบว่าบ่ต้องใช้เครื่องปั่นจ้ะ เครื่องปั่นมันก็พังดูเนาะ ปั่นน้ำแข็ง ถ้าซื้อแบบราคาถูก 1,000 กว่าหรือ 2,000 เนี่ย มันบ่ได้โดนจ้ะ ถ้าเครื่องเกือบประมาณ 6,000 เนี่ย ใช้ดี ปั่นน้ำแข็งละเอียดเร็ว แต่ว่าทุนน่ะติ มันลงทุนหลายก็เลยว่า ขายแบบเย็นนี่ล่ะ ขายได้เท่าใดก็เอา แล้วลูกค้ามากินดูๆ เขาเจ้าก็ฮู้ว่าเฮาบ่มีปั่นน่ะ เขาเจ้าก็บ่สั่งน่ะจ้ะ ถือว่าผลตอบรับดีอยู่จ้ะ แล้วก็มันก็เฮ็ดง่ายๆ จ้า มื้อนี้ก็มาเปิดร้านสวัสดีตอนเช้าจ้ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีตอนเช้าจ้า วันอาทิตย์วันหยุดนะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจ้า